<laughs> คนสวนนะคะทุกคน เราเป็นสวนจริงๆ เราเป็นชาวสวนนะฮะจัดสวนดอกไม้นะฮะ จะเอาต้นอะไรจ๊ะ มีทุกต้นนะจ๊ะ พร้อมส่งเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน <laughs> อันนี้คือดอกต้นพุดป่านะฮะ นี่คือพุดป่าจ้ะ โอเคแล้วเราก็เข้าไปชมตรงนี้กันนะฮะ เมื่อกี้อาจจะเป็นคลิปถ่ายเร็วไปหน่อยนะฮะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็สวนของเราเองนะฮะ สั่งได้นะจ๊ะ คือฟอกอากาศนะจ๊ะ ฟอกอากาศสำหรับใครที่อยู่คอนโด อยู่หมู่บ้านนะคะ อยู่ในกรุงเทพนะคะ จัดส่งนะคะ จัดส่งให้นะจ๊ะ จะเอาด่างแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูต้นกล้วยด่างนะคะ อันนี้เราต้นไม้นะ กล้วยป่านะจ๊ะ เรามีทุกอย่างนะคะ สัตว์กำลังล่อฆ่าผีเสื้อนะฮะ ก็ ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลดให้หมดเลยนะฮะ นะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่างานต้นไม้เราเยอะมาก